เพราะว่าหนูว่ามันเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะอันเก่าอันนั้นอะรูมันใหญ่ พอรูมันใหญ่เสร็จอะเวลาที่เราสูดอากาศเข้าไปอะมันมันทางตรงแค่ตรงนั้นหรือเปล่าพี่แชมป์แต่พอเนี้ยพอมันไม่ได้เข้ารูจมูกเราเต็มอะมันมีรูข้างๆที่เราดูดสูดอากาศข้างนอกเข้าไปด้วยหรือเปล่า เกี่ยวไหม เล็ก แล้วมันอ่านไม่ออกด้วยนะ ก็คือตรงตรงไม้มะลายเนี่ยเหรอ ได้ โอเคค่ะ ค่ะ
อุ๊ยแฟนอยู่นี่
มันก็ก็ได้แหละ
ไปลูกไป
มันก็ต้องได้แหละ ค่ะ พิมเสนมันก็มีอยู่ไม่กี่กลิ่นป่ะ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
หืม
พิมเสนนะกลิ่นเขาก็จะประมาณอย่างนี้อยู่แล้วป่ะลองดมอันนี้เนี่ยใช่ป่ะ
ใช่
มีอีกอันหนึ่ง
กลิ่นพิมเสนเหรอ
อ่ะแล้วก็มีอันนี้อีกอันหนึ่ง
นิวเหรอ
เขาอยากได้
อืมผมชอบอันนี้อะ
ก็คืออันแรกที่ทุกคนเคาะ
ใช่ค่ะ อันนี้มันกลิ่นเป็นยาหม่อง
หลายงานมากหลายอาชีพ
ในกล้องผมเงาวับ
ก็ดีขึ้นหน่อยหนึ่งปะ
อันนี้
ก็ดีขึ้นนิดนึงนะ
ดู
คิดไปเองปะวันเนี้ย
อันนี้มาสั้นลงนั้น
อันนี้มันยาวขึ้น เปิดรูให้มันกว้างขึ้น
ไอเนี่ยตรงเนี้ย
ยาวขึ้น
ใช่ปะ
กว้างขึ้น
อันนี้กว้างขึ้นเหรอร่องกลางอะเหรอ
ก็ดีขึ้นนะ
อ่า
อุ้ยอุ้ยกองโต
ตรงดอเด็กด้วยเหรอพูดได้ไหมวะ มันดูไม่ออกเป็นยอยักษ์อ่ะ
วันนี้สวยมาก
เข้าใจป่ะมันดูไม่ออกอ่ะ
พี่หายใจใช่ไหมเก็บขี้ด้วย
มันอ่านไม่ออกว่าเป็นไทยโดมอ่ะ
อึเหรอคะ
หายใจมันเก็บขี้ตัวเองอะ
อันนี้อ่านออกอยู่นะแม่
อืม
มันนี้ยอยักษ์มันหายอ่ะ
อันเนี้ยไม่ออกแต่อันเนี้ยออกอันเนี้ยออก
แต่เขาน่าจะไปปรับแบบอีกแหละเยอะไปอ่ะ
โอ้ย
พี่แชมป์
แก้มผมจ๋า
หนูว่ามันอ่านไม่ออกอ่ะ
มันอ่านไม่ออกใช่ไหม
เออ
พอแล้วคุณแม่
พอมันเอาออกอ่ะไม่เป็นไรอ่านออกแต่ยอยักษ์อ่ะไอตัวเนี้ยเดี๋ยวหนูให้ดูว่า
พี่คิวข้าวต้ม
มันอ่านไม่ออก
ร้อนๆเลย
หรือเราแก้เป็นแบบอื่นเลยไหมแต่ว่าอันเนี้ย
กินไก่ได้ไหม
ได้
มันทำแบบมันไม่ได้ใช้แม่
อุ้ยแต่น่ากินนะ
ไลฟ์อยู่
พิมพ์ไงมัน
ฮะ
กินคำหนึ่งก็ได้ข้าวต้ม
มันเป็นแบบพิมพ์ทรี ดี อ่ะมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยชัด
นี่ให้เด็กน้อยตักให้เลย
อืมเนี่ยเพราะว่าอันเนี้ยที่มันหนูไปดูดเอาเอาเอาคัตเตอร์เจาะใช่ป่ะแต่ว่ายอยักษ์อ่ะหรอ
เออ
มันอ่านแบบมันไม่ชัดป่ะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวอันเนี้ยฉันแก้แก้ให้เขาทำใหม่เลยให้มันแบบ
แต่ถามว่าถ้ารูมันแบบไอ้นั่นขึ้นมันดี
เห็นป่ะอะไรนะ
อะไรอ่ะ
ขึ้นไหมมันก็มันก็ดีขึ้นอะแต่ว่า
ไม่เห็นป่ะ ก็บอกแล้วว่าน่ารัก
ก็ดีขึ้น
เห็นตั้งแต่หน้าบ้านเลย
ก็ดีขึ้นใช่ไหมฉันว่ามันน่าจะเป็นปัญหาตรงนั้นแหละ
อืม
เห็นป่ะจุ๋ม
ที่แบบอากาศมันยังเข้าไม่ดีพอ
เนาะ
สาวญี่ปุ่น
อืม
จุ๋มเขาหารู้ไหมว่าพวกเราอะไรป่ะ
หรือแก้มผมเห็นว่าควร
ฮะ
ควรเป็นรูเฉยๆเลยไหมตรงนั้นหรือว่าไงดี
อะไรนะ
พี่จุ๋ม
ไม่ต้องเขียนอะไรอย่างเงี้ย
อร่อย
อร่อย
อร่อยไหม
แล้วไปรูยังไงอะ
อร่อยกว่าวันนั้นอีก
ก็คือเป็นรูว่างๆเลยอ่ะให้มันแบบอากาศ
อร่อยกว่าวันนั้นเนาะใช่ไหม
โอ้
โฟลเข้าไปดีๆอะไรเงี้ย
ใช่ไหมมัน
มัน
นัวกว่าวัน
อาจจะ
นัว
นั้นอีก
ทำเป็นรูแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยสองรูสามรูอะไรเงี้ย
ไก่ก็อร่อยคิว
รูน่ารักมันยังไงเช่น
ก็อาจจะเป็น dot dot สักแบบสาม dot อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
มันจะประหลาดปะ
<laughs> นั่นแหละเด็กก็เดี๋ยวต้องไปคิดก่อนต้องไปหาแบบคนช่วยคิดก่อนว่าแบบจะทำเป็น
กระบวยเดียว
แล้วคนออก
เป็นตรงไหนถึงจะแบบ
อืมเหรอ
แต่ถ้าเป็นไทยดมก็ได้เดี๋ยวฉันไปขยายให้มันแบบให้มันกว้างขึ้นอะไรเงี้ยความ
อิ่มละ
ให้ตัวหนังสือเออตัวตัวอักษรให้มันหนาขึ้นได้ไหมอ่ะ
หนาของตัว ได้ได้อันนั้นก็ได้ อันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปคุยกับคนออกแบบอีกรอบหนึ่งให้แบบเออไม่บอกว่าอากาศมันแบบมันเข้าตรงเนี้ยยังน้อยไปแต่ฉันก็คิดว่าน่าจะเข้าตรงนั้นแหละน้อยมันไม่น่าจะเป็นที่รูที่เราที่เราดูดไอ้ดมเข้าไป
อืม
อืมแต่แต่แต่ไอตัวดมก็คือโอเคเลยเนาะก้านดม
แล้วถ้าสมมติว่าเขาบอกพื้นที่ไม่พอเอาคำว่าบู booster ออกเลยก็ได้หนูว่านะแล้วขยายตัวไทยโดมให้มันใหญ่มันไม่จำเป็นต้องใช้คำว่า
เออได้
booster หนูว่า
ได้ได้ได้อย่างนั้นก็ได้ก็ได้ เพราะว่าแค่ booster มันใส่แบบดูเท่ๆอย่างนั้นไม่มีประโยชน์
อืมไม่มีประโยชน์ จริง
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันรีบปรับให้อันนี้ปรับง่าย
ครับ
น่าจะไม่ต้องทำสำรองแล้วด้วยเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องทำตัวอย่างแล้วด้วย
โอเคค่ะ ได้
โอเคขอบคุณมากครับจ้า
ค่ะ
สวัสดีนะคะ เฮ้ยทำไมมองมองต่ำมอง
มาแล้วสวัสดีค่ะ
ไอ้ขวัญมาด้วยเหรอ
เสียงเสียงปลอมมากเลยอ่ะ
พี่สวัสดีค่ะ อ้าวไม่ปลอมก็มันไม่ตอบหนูทักบอกว่ามาเร็วมาเล่นคิดถึง
แบกอะไรเยอะแยะอ่ะกระเป๋าไว้เดินทางเหรอ
เหมือนไม่ได้เจอเพื่อนนานอ่ะ
ขวัญบอกว่าดูไปดูมาจนไปก็ได้วะ
มันดูสนุกแล้วอ่ะ
ตอนเนี้ยดูสนุก
อุ๊ยอันนี้เธอจะชอบแน่อันนี้ของเธอ
ห้ามมาเลดี้นะ
อุ้ย
ไม่อันนี้ของบุ๋ม
ไม่รู้แล้วแต่ว่าน่ารักรู้แต่ว่าน่ารัก
ว้า
อ๋อแล้วมีอันหนึ่ง
ไง เอามาจากไหนอ่ะ
อุ๊ย
ฉันหาได้อันเดียว
ขอบคุณค่ะ
มันไล่ฉันไปซูเปอร์มาร์เก็ตฉันไปหาทุกซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว
เนี่ย
เอาเก็บอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ตัว
อร่อยมากพี่พีทหรอใช่ค่ะ
พี่เก่งคะเอาของเรามาเล่มลำไย
มาจากถิ่นใด
อันนี้เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน
ดูดิ
อะไรนะไอ้เก่ง
แล้วซาร่า ก
พี่บุ๋ม พี่บุ๋ม
เน็ก น่ารักมาก
นี่ขวัญไปเอาซื้อจากไหนวะ
เออเนี่ย
สั่งทำ
เอาเหรอ
อันเนี้ยนะ
ของฉันอะ ครบแล้ว
มีปักแก้มบุ๋ม
อุ้ย
ฉันลงไปสามอัน
ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ไหนอะ
พี่
สั่งที่นู่นเลยเหรอ
อุ้ยของจริงน่ารัก
เอ้
เอาออก
มากเลย
ย
มีปักแก้มบุ๋ม
โอ้ย
อันนี้ของบุ๋มก่อนอะ อ่ะของบุ๋ม
โอ้ย ของจริงน่ารักอะตลกมากหมอของขวัญ หนูลง story ช่วยขวัญขาย
หมอจะเอา
หมอโทรมาวันนั้นบอกว่าฝากฝาก
อันนี้ของคิว
อุ้ยขอบคุณ บอกว่าอะไรป้าฝาก
เอาไปใส่กล้องใหม่เลยจบรถ
อืม
ฝากสั่งฝากสั่งไอ้นี่
อุ้ยแล้วของของบุ๋มก็เร็วก็ล่าเลยอ่ะพอขวัญเอามาจากญี่ปุ่นอ่ะ
โอ้โหไม่ต้อง อันนี้ไปญี่ปุ่น
ชินจัง
แล้วเป็นกางเกงในด้วยซ้ำ
ตัวชอบชิน
สวัสดีค่ะ
บ็อกเซอร์
ใช่ปะเนี่ย
ตัวชอบตัวชอบชินจังตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
พี่เก่งของหนูอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ของหนูอ่ะที่ให้ของขวัญน่ะ
โอ้ยน่ารัก
อุ้
อุ้ย
ไม่
ย
ของพี่เก่งพี่จุ๋ม
ค่ะ
อันนี้น่ารักมาก
รอก่อนนะเพราะว่าวันนี้รีบมากหนูโกยได้แค่นี้จริงๆ
ค่ะ ครบอันนี้
ขวัญ
ไม่เป็นไรค่ะ
ของ
เฮ้ย
ของฝาก
มี
พี่
ขวัญ
โบด้วย
ขวัญ
มาจาก
อ่ะ
อันนี้น่ารัก
ไอ้นี่
มันเป็นนำเข้าอันนี้
นำเข้ามาที่โลตัส
นำเข้าอันนี้ของนำเข้า
อันนี้คือของป้าเป๋าจากโลตัส
สนับสนุนจาก
แต่เป็น lady
น่ารัก
สามอันพอเนาะ
อะไรนะ
สามอันพอเนาะ
และ อันนี้
อันนี้น่ารักอ่ะ
ขวัญน่าจะไม่เจอ
อุ้ยอะไร
อะไร
หนูกำลังบอกกับอีบายว่ามันอยู่ไหนวะอีช็อปเฮียนี่กูไปเดินส่องสัวคิวหน้าผากม่วงไปรีบเกลี่ยเร็ว
ก็รีบอ่ะ
สีชมพูนะ
ไม่ฉันเอาอันนี้ออก
แล้วก็อันนี้เสื้อแต่ว่าพอดีว่าของ
ฉันเอาฉันเอา
ม่วงสิปะ
บุ๋ม import จากโลตัส
ม่วงจริง
ดูไม่เห็นเป็นเลย
เพิ่งสังเกต
ขวัญ import จากโลตัส
เฮ้ยจริงเหรอ
โลตัสก็มี
เลดี้มันมาแรงนะเว้ย
บุ๋มมีเต็มเลย
ไม่แล้วหมอบอกไว้ปะ
อ่ะ ขวัญเอาไปก่อนนะจากโลตัสเนาะ
Thank you ค่ะ
แต่อันนี้มีอันเดียวที่ไปจากเกาหลี
แล้วอันนี้มาจากไหนดิสนีย์เหรอ
เขาบอกว่าครบทีมตลาดแตกมาก
ฮะ สั่งทำ
แล้วให้หมอบอก
ยังไม่ครบค่ะขาดเสือ
คิวพรุ่งนี้ไปเยี่ยมเมย์ใช่ป้าฝากสั่งผลไม้ให้หมอเนาะแล้วก็เจ๊สั่งที่คาดผมไปมันน่ารักมากแต่ขวัญสั่ง
ขาดเจ้าหญิง
ไม่เหมาะกับหมอเลยอ่ะ
คิวลง คิวส่งคิวลง story แล้วเจ๊ทักขวัญจิไปเจ๊จะเอาอ่ะเจ๊พร้อมโอนนะไม่รู้ว่าเจ๊จะได้เปล่า มันน่ารักมากเลยหมาเลดี้อ่ะคิวบอกขวัญให้หน่อยนะเจ๊ทักไปแล้วแต่ขวัญไม่อ่านผมแบบ
เหนื่อยอ่ะ
หมอ
แทบจะเอานิ้วออกมาไม่ได้ด้วยซ้ำมันหนาวอะนึกออกปะ
หมอของขวัญชอบที่คาดผมเลดี้กูท้อเลย
อุ้ยร้านนี้
ฉันไม่เจอพี่พีชเราไปเจอตรงไหนนะ
ซองซู
ไอคิวโชว์ตัวหน่อยค่ะ
ไม่มันอยู่ในโอลิฟยัง
จริงเหรอ
แต่อยู่ในโอลิฟยังที่ตึกที่เราไปอ่ะ
แล้วขวัญใช้กิฟต์ตอกเมื่อไหร่
ตึก ตึก ฮุนไดเหรอ
แต่อันเนี้ยอยากได้มากเพราะว่าเห็น
อ๋อใช่ฮุนได
อ๋อเห็นแล้ว
ฮุนไดเหรอ
ฮุนไดโซ
ฮุนไดอยู่ตรงไหนวะ
ฮุนไดไม่รู้อ่ะ
อ๋อที่พี่บุ๋มไปดี
ฮุนได
ไอ วาย เฮดดี้ไฟ ใช่ไหมฮะ
เออแต่ว่ามันอยู่มันอยู่ในโอลิฟยังอีกอีกอีกอันหนึ่งอีกตึกหนึ่งก่อนถึงมันเลี้ยวต้องเลี้ยวเข้าไปใน
ตึกฮุนได
เราได้กันอีกห้านาที
สถานี
โอเคค่ะ
เราต้อง move
อืม
เสียงเสียงเร่งมาละ เสียงจังหวัดมาละ
อืม
ไก่อร่อยอะเค็มเวอร์
ข้าวเหนียว
ไม่รู้ว่าเอาสีชมพูให้ขวัญอะฉันก็เอาสีชมพูมาหมุน
ยังไงอ่ะ ฉันได้สีส้มแล้วโมนี่ก็จบของฉันไปแล้วแบบครึ่งหนึ่ง
ลืมมาของโมนี่มาเห็นไหมของโมนี่ยังลืมเลย
ยังไม่เจอ
พอ
เปิดให้ชีดูรอบหนึ่งใช่ปะแล้วพอโทรศัพท์ฉันวางชีเดินมาหมุนแล้วชีก็จกว่าโมนี่
หนูเสร็จแล้วค่ะเหลือไอคิวค่ะ
เละพี่บุ๋มก็
อืม
หายไปเลย ประเดิม
กระเป๋า อุ๊ยยังไม่ได้เปิดรีวิวให้น้องเลยอ่ะเขาเลิกคิดแล้วมั้ง
แล้วเขาจะสีให้
ฉันคิดแล้วว่าไม่แน่ขวัญอาจจะไม่มี
อืม
ไม่มีหาไม่เจอ
เห็นไหม
ตอนที่ได้ก็กินที่สุดเลยอันเนี้ยที่สุดละ
ตอนเราตอนไปเดินซองซูอ่ะ คือช็อปอะไรก็ได้อ่ะ ขอเข้าไปหน่อยมันต่อแถวทุกช็อปเลยหรอกปะมันหนาวมากจนแบบ
เหมือนพี่พีท้อะ
อะไรก็ได อ่ะ ขอเข้าไปหน่อยได้ไหม
ตลกอะ
ขอเข้าไปเอาความอุ่นเนาะ
ไปต่อแถวนิวบาลานอ่ะ
ฉี่ก่อน
ไม่ได้อยากได้เลยนะ แต่ขอเข้าไปหน่อย สุดท้ายจนต้องยอมซื้อหนึ่งคู่เพราะขออุ่นหน่อย
ใช่ปะเนี่ย
จะเที่ยงแล้วทุกคน
จริงได้รองเท้ามาหนึ่งคู่แบบงงๆ
จะเที่ยงแล้วเรากำลังจะเดินทางแล้วครับ
ไอ้ปั่นกินเลย
อีกสี่นาทีต่อจากนี้
อร่อยมาก
อีกสี่นาที ล้อหมุน
เมื่อวานอ่ะ มันมีแบบนี้ด้วยนะ
มันขวัญหอมลงวะ
อันนี้น่ารักมาก
อ๋อ
หอมลงแล้วอ้วนขึ้นชะมัด
ขวัญเดี๋ยวมันน่าจะไอ้นี่อ่ะให้ลองเล่น
อะไร
ไม่เจอ
ขวัญจีจะเอาแต่ว่าเอฟไม่ทัน
ทำไมสองอันไม่เหมือนกันอ่ะ ทอดกับอบ เออ
เออ หนูพิมพ์พี่พีทหยุด
ไม่อร่อยอ่ะ
พี่พี
นี่ไม่
ไม่
ทหยุด
อันเนี้ยอันเนี้ยคืออันที่โซเอา
น่าใช่แล้ว
จุ่มที่เกลบอกอร่อย
มากๆมันเป็นรูปฟิล์ม
ฮะ
ก็ใช่ไงแล้วเนี่ย
อร่อยไหมคิว
อันนี้ทอดหรืออบ
พี่พีทบอกว่าอันเนี้ยเหลืออันเดียวหนู
ไม่ไม่
เออ
ก็พิมพ์
ไม่ไม่อันนี้อันนี้
แต่อันนี้อร่อยกว่า อันนี้ทอดหรือ
อะไรอร่อยกว่า
อันนี้
ทอด อันนี้ทอดของ
อันนั้น
ไม่แต่
ทอดมัน
ทอด
หนูจะเอาสี
ในอบ
อันนี้อบ
ขา
ทอดมันจริงจริง
อบไม่ไง
ว
ไม่อันนี้พี่มีอันเดียวแต่
ทำไมไม่เหมือนกันวะ
อันนี้อบอันนี้ทอด
ว่าอันเนี้ยมีครบทุกอัน
ของทอดมันอร่อยจริง
อันนี้พี่ใส่แป้งหน่อยนึงไม่ได้
มันน่ารักมากเลย
แบบว่า
แล้วใครทำนะ
นะ
พี่พีทหยุดพี่พีทหยุดพี่
เหมือนกันหมักเหมือนกันแค่มาใส่
นี่ไงของขวัญไง
ก็พิมพ์อยู่นั่นแหละ
แป้งหน่อยทอด
อันนี้ไงพี่เก็บไว้ให้พี่บุ๋มเก็บไว้ให้
ลองกินของทอดไม่อันนี้มันอร่อยวะอ๋อมันทอดของทอดไง
อ้าว
ทอด
ของทอดมันอร่อยไง
นี่ทำงี้
เนาะมันต้องน้ำมันเนาะที่สุดนะ
ของทอด
ทำไมทอด
ตั้งแต่กลับจากใหม่ๆ
โอ้ยมันเหมือนที่เราเล่นที่เกาหลี
ไม่เจอคิวหลายวันคิดถึง
ใช่มันเหมือนที่เราเล่นที่เกาหลี
จริง
แล้วโทร
เลย
แต่หนูหาที่ดึงไม่
มาแล้วก็วางโค
ทำไมอ่ะ
ได้อ่ะ
วิด
โคตรเท่โคตร
ทำไมอ่ะ
ที่การ์ดดึงอะ
เท่
เต็มเลยที่เนี่ย
มาดู
แต่สีมันจะออกฟิล์มฟิล์มใช่ปะ
ผมนิ่มนะ
สีมันจะออกเหมือนรูปปี
นี่เพิ่งสระไง
เพิ่งตัดมา
แบบเก้าสิบอะแบบแปลกๆอะ
รู้เลยจากผมเพิ่งสระมันจะดื้อ
มีเวลาไปสระผมด้วยซักเองเมื่อคืน
ไป วันนี้ไปถ่ายคลิปครับ ไปถ่าย วาย ที เป็นคลิปไป เที่ยวไทย ตามที่ plan
อุ้ยถ่ายทั้งหลายรูป
แล้วหนูก็ชอบเป็นคนเล่นผมอ่ะ
มาดูคิวแล้วกันครับ
พี่จุ่มเขาไม่ชอบเป็นคนเล่น
ดูคิวแล้วกัน
แต่คือมันชอบ
ทำไมอ่ะหนูชอบเป็นคนเล่นหัวมาก
เพราะมันง่วงเนาะคิวเนาะ
ออกเลยเล็บหลุดไปแล้ว
อืมไม่ได้
ไป
มันจะมีแบบ
พอ
มา
feel feel แบบ
น่ารักอ่ะ
ใช่ปะ อันนี้ก็น่ารัก
อยากได้ที่จุ๊บมันอ่ะ
จุ่ม
ที่จุ๊บหายตอนเนี้ยของหนูอะพี่
ถ้าหนูจะไปตอนเย็น
ฮะ
พีที่จุ๊บหนูหายอะ
ตอนเย็นทอดอีกทีได้ปะ
ทอดอะไรมันหมดแล้ว
หนูเจอหนูเจอเสื้อหนาวเขาไหม
ฮะ
เจอเสื้อหนาวไหม
จะทอดอะไรตอนนี้ก็จะไปแล้ว
ไม่ได้สั่งเออต้องถามพี่
ไม่ตอนเย็น
ต้องถามพี่
อ๋อ
อัน
พี่
เราก็อิ่มแล้วแหละกลับมา
นี้อะไรอ่ะ
เออแล้วก็อิ่มแล้วแหละตัวเราไป
อันนี้อะไร เธอไปเจอ
ก็
ของกินเนาะ
โกดักกันมาจากไหนอ่ะฉันไม่เห็นหนู
หรอ
ร้านที่เราไปทำผม
ไม่เห็นเจออะไรเลย
อร่อยวะ
มันสวยนะคิวเนาะ
เมียงดงจ้ะ
ใช่ปะ
ใช่
อันนี้ถ่ายถ่ายอะลองถ่ายก่อน
สวยนะร้านเนี้ย
ถ้าดัดดีๆเนาะ
ลองถ่ายคิวก็ได้
อ๋อแล้วก็
ถ่ายยังไงอ่ะ
คิวดัดเถอะ
หุย
ให้มันรับแค่ตรงเนี้ย
อะลองถ่ายคิวก่อน
ออกหมดเลยเก่งอ่ะ
อะไรนะครับ
เขาซักออกหมดเลย
ที่จุ่มปะ
พี่เก่งขอก้าวก่อน
เออ
ค่ะ
เล็บหลุด
อะไรนะคะ
นี่ซักออกหมดเลยเก่งมาก
แช่ไว้นะคะแล้วค่อยไป
เรามาดูยังไงอ่ะ
ขัดมัน
ถ่ายเสร็จยัง
เดี๋ยวละ
โอ้ไม่ถ่ายใหม่น่าเกลียด
แช่ไฮเตอร์เหรอพี่จุ๋ม
อะไรคะไม่ไฮเตอร์มันก็กัดนะสิมันไม่ได้ขาวเออ
เอาเหรอ และแล้วต้องแช่อะไร
ยิ้มหน่อยสิ
ก็แช่แฟบธรรมดา
หรอหนูแช่
คิว
ยิ้มยังไงอ่ะ
มันไม่หาย
มาหันมองกล้องหน่อย
เออ ที่หน่วยนัดชั้นสามค่ะแต่เก่งเช็คแล้วตอนนี้ที่จอดรถว่างเพราะว่าชั้นสามเป็น
แต่ของเธอเป็นผ้าขาวมันแช่ได้แต่อันนี้มันเป็นมันไม่ได้กึ่ง
คิวทำหน้าดีๆ
ทางเชื่อม
ขาว
นะแม่
พอดี
ไง
อ่าได้ครับ
มันแช่ไม่ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
จะเอางี้เนาะ อ่ะหันมาดิ
เราเราใกล้หมดแล้วใช่ไหมพี่จุ๋ม
จ้ะ
เราใกล้หมดแล้วใช่ไหมให้น้องซื้อเพิ่มเออ
หรอ คุณไม่ฟังไม่มีแล้วเหรอในกระเป๋าเขา
อันนั้นน่าจะหมดแล้วปะ
แต่ว่าได้ขาวดำนะ
นี่ไงอันนี้
ไหนล่ะ
นี่นี่
อร่อย
อันนี้อันนี้ซื้อที่เกาหลี
ไม่ใช่
สองอัน
พี่เก่งกลางน้องแก้มอ่ะ
ค่ะอยู่ตรงนี้เลยลูก
อันนี้ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวโคตรอร่อยเลย
เหมือนวันนั้นปะ
อ้าวแล้วถ้าฟิล์มมันหมดอ่ะ
เหมือนมาจากตลาดปะ
ซื้อไงจ๊ะนี่แล้วขวัญเอามาพอดีเลยผมจะ
นี่นะครับ
ที่เอาให้ใหม่
มีที่ใส่
แล้วเขาเนี่ย
จะหมดแล้วเหรอเจ๊
อันนี้อันนี้เป็นของน้องอะให้น้องไว้ใช้ดีกว่าไม่
อันนั้นก็ใหม่นะคุณหนุ่มก็เพิ่งเอาไปเกาหลี
ก็ใช่ไง
น่ากลัวเขาเป็น
เออ
เราไปของเขาไง
ขาวดำด้วยอ่ะ
แล้ว
นี่ก็ใหม่นี่ไงยังใหม่อยู่เลย
เออ
เออ
เนี่ย
ขออันหนึ่ง
อ่ะ
เพราะนั้นน้องเอาไว้ใช้ของเขา
นี่นะคะรูปของคุณนะคะ
อันนี้เป็นทาง standby
ทุกคนได้แล้ว
อ่ะให้น้องเลย
หน้ายาวมาก
เอาไปคืนละอันหนึ่ง
เป็ดไปไหนแล้วนี่
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
แล้วเป็นสติกเกอร์ด้วยเหรออ๋อไม่เป็น
เออเป็นสติกเกอร์ปะ
จะหมดเวลามันแล้วเร็วๆ
เป็นปะ เห็นปะวะ
ไม่เป็น
เป็น
เป็นเหรอ
เป็น
มันไปไหนของมันวะ
เดี๋ยวรอคิวทานข้าวแป๊บนึงนะ
เสร็จแล้วค่ะ
น่ารักปะ
น่ารัก